สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเจ้า D-MAX สองพันยี่สิบ กันอีกแล้วนะ วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรนะเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ นี่เราไม่ได้เล่นเสียงสูงกันมานานแล้วนะแม่เจ้า เอ้าวันนี้ก็พูดเรื่องอะไรนะเดี๋ยวนึกเรื่องแป๊บนึงครับไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรดีนะพอดี พาเจ้า D-MAX นะครับนี่มาซื้อของ รถไถนะหรือว่ารถเจ้า แอล สี่สิบเจ็ด ของเรานะครับ อยู่ขนอมนะนี่มาซื้อถึงบ้านในนะอำเภอบ้านในอำเภอ
ไม่ใช่อำเภออำเภอการอำเภอกันที่นอนสักไม่รู้
โชเฟอร์รถเนี่ย นะบ้านในนะบ้านในนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นอำเภอหรือว่าเป็น
ชื่อหมู่บ้าน ไม่ใช่อำเภอแน่นอนค่ะ
นะ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน นะอำเภอดอนสักนะ
อำเภอดอนสัก
ตำบลบ้านใน
ไม่ใช่ไม่ใช่ตำบลแน่นอนกัน
ไม่ใช่เหรอเขาเรียกบ้านในนะตรงนี้
บ้านไหนเฉยๆก็ได้
แม่เจ้านะครับนี่ ขอบ่นเรื่องเอ่อกูแทรกเตอร์หน่อยเถอะนะครับนี่ หาอะไรโคตร โคตรแบบว่าไม่ยากนะแต่ว่าที่จำหน่ายอะไรเนี่ยที่ขนอมบ้านเรานั้นแทบจะไม่มีนะครับไม่มีเลย นะ อะไรครับเนี่ย นะก็อะไรก็ค่อนข้างจะ หาง่ายนะแต่ว่าศูนย์บริการศูนย์กระจายอะไร กระจายอะไรนะพวกนี้มันค่อนข้างจะ
ค่อนข้างไกลนะ
ค่อนข้างไกลนะนี่ผมขับจากขนอมนะมา บ้านในนะ อำเภอดอนสักนะ <laughs> แหมเจ้าแต่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาเรียกบ้านในนะตรงนี้นะ สามแยกบ้านใน มีอยู่จุดหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่อยู่เอ่ออำเภอขนอมนะหรือว่าอำเภอใกล้เคียงเนี่ยก็มาซื้อตรงนี้ได้นะ แม่เจ้า โคตรนี่ขับมาจากขนอมยี่สิบเก้ากิโลนะแม่เหยียบมาเกือบร้อยหกสิบเลยนะนี่ ดีว่าเราทำช่วงล่าง Profender มาแล้วนะนี่มันก็ค่อนข้างจะนิ่งนิดนึงนะ นะก็ ต้องทำใจนะนี่ขนาดรถไถคูโบต้านะครับเป็น รถไถแบบ ยังไงวะรถตลาดเลยแหละคูโบต้าเนี่ยแต่ภาคใต้เราก็มีใช้ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แต่จะไม่เยอะนะจะไม่เยอะเท่าอีสานนะอีสานนี่เขาซื้อรถไถกันเป็นว่าเล่นเลยนะ <laughs> ที่ผมดูในคลิปนะคนอีสานเนี่ยไถเขารับจ้างไถที่ไถนาปั่นนา นะครับไถ ที่ปลูกมันอะไรพวกนี้นะครับนะ
ขุดมัน
มีปลูกอ้อยนะ
รถขุดมันด้วย
รถขุดมันด้วยนะโอ้โหคูโบต้านี่เป็นรถอันอเนกประสงค์จริงๆนะรถดำนาก็มีนะครับ
รถดำนา เก็บรถเก็บข้าวหน่อยเกี่ยวข้าว
รถเกี่ยวข้าวก็มีนะ นี่ก็เสียงเด็กกุ๊กกั๊บอีกแล้วเช่นเคยนะครับ <laughs> นะ
กับเด็กกับที่เด็กโบน
เป็นเด็กที่แสบจริงๆนะครับ ก็กล้องอาจจะสั่นนิดนึงต้องขออภัยนะ โอ้โหแม่เจ้า ทำไมไม่เร่งนะไม่ไม่เร่งเครื่องเลยนะรีโวเสียชื่อหมดเลยนะเนี่ย
ไม่รู้ทางไปไม่ถูก
ไม่รู้ทางนะครับรีโวกันนี้นะแต่งสเต็มเลยเร่งให้
ทรงโจรทรงโจรทรงโจร
แรงๆหน่อย อ่าเสียชื่อรีโวหมดรีโวมันเครื่องมันแรงนะต้องเหยียบให้มันแรงๆเข้าไปเลย <laughs> ไม่ใช่นะล้อเล่นนะ
เอากับปฏิหัวละ
นะ นะก็ โคตรลำบากนะคูโบต้าเนี่ยนะ เรื่องตัวแทน จำหน่ายอะไรพวกนี้ โซนเออสีชนนะสีชนไปในเมือง นครเนี่ยผมแทบจะไม่รู้เลยนะว่าศูนย์จำหน่ายอะไรอยู่ไหนนะของคูโบต้าเนี่ยแม่เจ้า
อันนี้มันจะต้องส่งลูก
นะ
ส่งปากพนังเลยก็
นั่นแหละทุ่งสูงโคตรไกลเลยนะแม่เจ้าไกลกว่ามาสุราษฎร์อีกนะ โอ้โห เปิดเปิดการ์ตูนให้น้องลูกรักดูหน่อยสินะ นะก็ นิดนึงนะ ก็ ใช้กันเยอะเหมือนกันนะที่ขนอมเนี่ยคูโบต้านะครับ รุ่น L นะ L L Series ซะเยอะนะครับ
เอ้ว่าว่าเอลมันก็ว่าเอลนะ
L นะไม่ว่าจะเป็น สี่เจ็ด สี่ศูนย์นะ ห้าศูนย์นี่ยังไม่ค่อยเห็นนะ มีบ้างปลาปลายเล็กน้อยนะก็ส่วนมากเขาก็ ที่เห็นรถใหม่ๆนะก็รถพวกทำไม้ยางนะรถใหม่เยอะนะ แต่ถ้ารถใช้ในสวนเองเนี่ยหรือว่ารถรับจ้างอะไรพวกนี้นะก็ยังมีน้อยอยู่นะโคตรน้อยเลยนะที่ขนอมเนี่ย รถรับจ้างก็ส่วนมากก็จะเป็นรุ่น M ขึ้นไปเลยนะ เอ็ม หกสิบ เอ็ม เจ็ดสิบ เอ็ม แปดห้า นะครับ เก้าห้า มีมั่งมั้งนะแทบจะไม่เห็นเลยนะ ก็นะ เป็นรถที่ขายดีอยู่แล้วนะคูโบต้านะที่หนึ่งในใจเกษตรกรไทยเลยนี่แม่เจ้าโฆษณาให้เขากันเลยทีเดียวเชียว นะก็ใช้ดีนะคูโบต้านะ ส่วนตัวก็นะไม่ได้ดูยี่ห้ออะไรเลยนะตอนซื้อคูโบต้าเนี่ยตอนสมัยซื้อ แอล สี่เจ็ด นะก็ ดู แอล สี่เจ็ด แล้วก็ไปซื้อเลยนะส่วนลดหกหมื่นนะแม่เจ้าตอนนั้นโคตรดีกันเลยทีเดียวเชียว ตอนนี้น่าจะไม่ถึงแล้วมั้งนะ ก็มาซื้อที่สุราษฎร์นะครับสุราษฎร์ธานีนะเพราะว่าแถวแถวขนอมหรือว่าสีชนนี่ไม่มีนะใช่ไหมโชเฟอร์
ไม่มี
น่าจะไม่มีนะ
ไม่มีเลยทีเดียวเลยมีสาขา
อ่า หาโคตรยากเลย
ในเมืองก็มี
แม่เจ้าแล้วศูนย์ใหญ่คูโบต้าตอนแรกเนี่ยศูนย์มันจะอยู่บริเวณเออตรงข้ามอีซูเอ่อกมสิบห้าเลยนะอยู่
กมห้า
กมห้าใช่ไหม
ใช่
เอออยู่แถวๆนั้นแหละกมห้านะ พอสักพักเขาย้ายนะ ย้ายไปอยู่กองบินนะ <laughs> โอ้โหกองบินเจ็ดนะฝั่งนู้นเลยนะแถวใกล้ๆกับทางเข้าอำเภอวิภาวดีเลยโอ้โหแม่เจ้าโคตรไกลเลยนะ
เจ็ด
น่าจะวิ่งซื้ออะไรสำคัญสำคัญเนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะ แต่ว่ามันก็สามารถเข้าไลน์โทรสั่งได้นะ แต่เขารู้สึกว่าเขาไม่มีบริการส่งอะไรนะ ที่สอบถามมานะสั่งได้นะสั่งแบบว่าสั่งรออะไรไว้แล้วก็ต้องขับรถไปเอาเองนะ นะ นี่ไม่ง่ายเลยนั่นเนี่ย นะเขาก็น่าจะมีคูโบต้าเขาน่าจะเอ่อติดต่อร้านอะไรในอำเภอนะ แต่อำเภอเล็กๆนะสัก ร้าน นะเผื่อได้กระจายสินค้ากระจายอะไรนะ <laughs> โอ้เนี่ยมันอะไรรถไถเนี่ยโอ้โหบอกได้คำเดียวว่าอยู่ขนอมเนี่ย หายากหายากนะครับ <coughs> พวกน้ำมันไฮโดรลิกอะไรพวกนี้นะ ยู ดี ที น้ำมันเครื่องอะไรนี่พอยังยังพอหาใช้แทนกันได้นะครับ <coughs> แต่พวก กรองเนี่ยกรองก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะที่ดูดูนี่ไม่มีเลยนะกรองน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันไฮโดรลิกนะเปาเนี่ย นะ ก็ค่อนข้างจะหายากนะยิ่งอะไรพวก ที่มันเป็นเฟืองเฟือง พวกเฟืองพวกลูกหมากนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะไม่มีนะครับโอ้โหหาโคตรยากเลยนะ ก็อยากให้คูโบต้าเขาปรับปรุงนะ อำเภอละสักหนึ่งหนึ่งจุดก็ได้นะ ใส่ไปในแผนที่เลยใส่ไปในเว็บไซต์หรือว่าใส่ไปใน Facebook YouTube ไปเลยก็ได้นะ <coughs> นะหายากหายาก ต้องทำใจนะใครใช้รถไถเนี่ย ไม่ต้องไปพูดถึงยี่ห้ออื่นเลยนะจอห์นเดียเอ้ยหรือว่านิวฮอลแลนด์นะ อีเซกิเลยนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเรื่องอะไหล่พวกนี้นะ <coughs> หาโคตรยากนะ ยันมานี่ก็โอ้โหไม่ต้องพูด ถ้าแถวบ้านเรานี่ต้องคูโบต้าอย่างเดียวนะอะไรหาง่ายสุดแล้วนะ <coughs> ไปครับโอ้โหคอแห้งโอ้โหแม่เจ้า นะก็หายากหายากนะ ไม่ว่าจะเป็นรถที่ขายดีอยู่แล้วนะ แต่ถ้าฝั่งโซนอีสานนะผมว่า อะไรน่าจะหาง่ายนะคนก็ใช้เยอะนะ ดูในคลิปนะมีคลิปปั่นนาเอ้ยไถนาเอ้ยนะ ไถไร่มันเลยมันโคตรมันเลยนะผมก็ชอบเหมือนกันนะเออ คลิปเอ่อรถไถอะไรพวกนี้นะติดลมติดลมเลยนะ ที่ชอบที่สุดเลยก็คือแทรกเตอร์โอมนะโอ้โหโคตรชอบกันเลยทีเดียวเชียวนะนะแทรกเตอร์โอมเนี่ยไอดอลผมเลยนะ ไอดอลของโชเฟอร์หนุ่มด้วยนะครับนะพี่โอมแทรกเตอร์โอมนะ โอ้โหโคตร นะ
เราเลยไม่เที่ยวบ้าน
โคตรเซียนเลยนะ พี่เขานี่ฝีมือนะเรื่องรถไถนี่สุดยอดนะแทรกเตอร์โอมเนี่ย อืมทุกเย็นนี่ผมรอเลยนะรอดูเลยก่อนนอนเนี่ยต้องดูแทรกเตอร์โอมนะของผม นะชอบชอบชอบนะแกมีเทคนิคนะครับ <coughs> ไม่รู้แกจะได้ดูคลิปนี้หรือเปล่านะ <laughs> นะแกมีเทคนิคในการเอ่อ รถไถติดลมวินล้อนะแกบอกหมดเลยนะแกไม่มีกั๊กนะโอ้สุดยอดจริงๆแทรกเตอร์โอมเนี่ย ไอดอลไอดอลผมเลยนั่นเนี่ย นะ การซ่อมรถไถแล้วเนี่ยแกถอดไม่เจ้าถอดเหมือนง่าย <laughs> นะ แหมถอดเหมือนง่ายจริงๆแต่ทำไมมาถอดจริงแล้วโคตรยากเลยมันถอดยากชะมัดเลยนะแม้แม้ว่าจะเป็นรุ่นเล็กๆเนี่ยยังถอดยากเลยนะแกแกแกเล่นถอดรุ่นใหญ่นะเก้าห้านะเจ็ดศูนย์อะไรพวกนี้เนาะ โอ้โหโคตรเทพเลยฝีมือจริง ไม่ต้องง้อช่างเลยนะเนี่ยช่างศูนย์นี่ขาดรายได้แน่นอนนะถ้า แทรกเตอร์โอมทำแบบนั้นนะ <laughs> พี่โอมนะเรียกพี่โอมแล้วกันนะ ยอดสุดยอดนะ นะใครก็มีรถไถนะอยากจะซ่อมเองนะก็ต้องไปดูช่องแทรกเตอร์โอมเลยนะสุดยอดนะเรื่องรถไถไว้ใจพี่เขาได้เลย นะ แต่ถ้าเรื่องรถบรรทุกปาล์มเนี่ยก็ ไว้ใจช่องนี้ได้เบาโชเฟอร์
ไม่ได้ไม่ได้
แม่เจ้าช่วงนี้แม่โชโชเฟอร์ก็ไม่ได้โชว์ฝีมือเลยนะตากล้องก็ไม่ว่างนะครับนี่เข้ารอบปาล์มแล้วนะ ยังไม่ได้ถ่าย <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะโอ้ติดภารกิจใส่ปุ๋ยโคตรเยอะเลยนะ แม่อยู่ใน D-MAX แต่ไปพูดถึงเจ้าคูโบต้านะ ก็เป็นการพูดพูดไปนะ ระหว่างทาง เข้าในน้อมแล้วนะนี่สี่สิบกว่าโลแล้ว ครับก็พูดคุยประมาณนี้ก็แล้วกันนะเรื่องเจ้าอะไหล่รถไถนะแม่เจ้านะควรจะมี นะควรจะมีกระจาย อำเภอละหนึ่งจุดก็ได้นะครับโอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้ช่อง Gun gulf ลูกชาวสวนด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม